อะไรล่ะครับ
มีพี่สาวใจดีครับฝากค่ากาแฟมาให้ครับ
อ๋อเหรอครับ ให้ใครบ้างครับ
ไปดี
เอาบ่มีของมึงแหมมีของข่อยพี่
แก้วละหกสิบกันกับสีนี้กับผู้นึง
โอ้ยแกละหกสิบสองคนบอก
จะเหลือคนละสี่สิบ
พี่อะไรนะบ่รู้จักเพิ่น
อ๋อพี่สาวเพียงนะแม่
พี่สาวเพียง ขอบคุณนะคะ
สาวเพียงที่เขาทำคลิปทำที่เตียง
อ๋อ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่สาวเพียงนะคะ ได้รับแล้วนะคะ อ่า จะไม่เอาไปไหนจะไปซื้อกินอย่างเดียว ขอบ
จะเก็บไว้ได้บ่บู
เออ
เดี๋ยวอะไรหรอ
เนี่ยจะมา
ขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่สาวเพียง ขอบคุณคนเอามาให้ด้วยนะครับ
เอาจะไปเลยบ้าง นอกจากว่าเห็นรถเจ้า
ขอบคุณคนเอามาส่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
เดินทางต่อนะครับ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณครับ
รักไหม
ไปเฮาก็เดินทางกัน กูว่ากูสิขับก่อน
อ๋อหนู
สองร้อย
อีกกอบมันสิขับติสองร้อยโลบ่ไกลดอก
ไกลที่ผมมาอยากนอน
เลยแล้วนางดูหมองขับรถเรียบร้อยแล้วค่ะ
บ่
กะหรี่ก็จะเข้าซ่องค่ะรับรับงานเอ็นบ่มา
เออไป <laughs> ไปกันนะปูมาสำเร็จผลบอกมาเนี่ยอืม ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ